你好同学们好老师เดินเข้ามาแล้วค่ะ你们起立起立ลุกขึ้นค่ะ起立ลุกขึ้นหรือยัง ลุกขึ้นแล้วพูดว่ายังไง老师好สวัสดีค่ะ老师老师ตอบว่า同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน你们今天怎么样你们今天怎么样วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ你好吗ตอบว่า我很好对吧对老师问一下老师ขอถามสักหน่อยนะคะ你今天天气今天是星期几今天是星期几是星期三对吧今天是星期三星期三คือวันอะไรคะวันพุธ非常好เมื่อกี้มีกระหล่ำตอบเราชื่อนะ星期三ก็คือวันพุธมีใครตอบเราชื่ออีกไวโอลิน แต่เอียก็ตอบเราชื่อ星期三ก็คือวันพุธโอเคไหมคะ โอเคงั้น今天我们上课งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า55ค่ะ เปิดไปที่หน้า55จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้เจอหรือยังคะ你们看到了吗看到了是吧หาเจอแล้วให้ทุกคนดูคำสั่งของเขาเขาบอกว่าให้ทุกคนวงกลมคำศัพท์ ตามที่ได้ยินแปลว่าทุกคนต้องฟังอะไรคะฟังเสียงจากเราชื่อ เราชื่อจะพูดคำที่หนึ่งนะให้ทุกคน จับดินสอไว้แล้วก็เตรียมวงกลมได้เลยค่ะ คำที่หนึ่ง穿衣服穿衣服穿衣服是什么意思穿衣服ก็คือใส่เสื้อผ้ารูปตรงไหนใส่เสื้อผ้าคะ穿衣服รูปที่หนึ่ง对吧对ให้เอาดินสอวงกลมค่ะ ถัดไปเราชื่อบอกว่า戴眼镜戴眼镜戴眼镜ก็คือ ใส่อะไรคะใส่แว่นตา戴眼镜ก็คือคำสุดท้ายนั่นเองวงกลมไว้ค่ะ วงกลมเสร็จหรือยัง วงกลมเสร็จแล้วให้ดูคำศัพท์ด้านล่างเขาบอกว่าจงจับคู่คำศัพท์และหัดพูดภาษาจีนพร้อมกัน คำที่หนึ่งออกเสียงตามเราชื่อชวนชวน ชวนตัวนี้เกี่ยวกับการสวมใส่ใส่อะไรคะใส่เสื้อผ้า你们看ออกเสียงตาม穿衣服穿衣服穿衣服ก็คือใส่เสื้อผ้า โยงไปเลยค่ะเอาคำนี้โยงไปหาเสื้อผ้าคู่子คู่子คู่子ก็คือกางเกงโยงไปด้วยโอเคถัดไป ถ้าเราชื่อบอกว่าใต้ตัวนี้ก็คือ คำว่าสวมใส่เหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะใต้ตัวนี้ก็เกี่ยวกับใต้手套戴手套戴手套ก็คือใส่อะไรคะ ใส่ถุงมือนั่นเองถัดไปใต้อะไรบ้างใต้帽子戴帽子ใส่อะไรคะ ใส่หมวกโอเคให้ทุกคนโยงคำนี้ไปหา手套แล้วก็โยงไปอีก帽子คำสุดท้าย戴眼镜戴眼镜戴眼镜คือ ใส่แว่นตาใช่ไหมคะให้ทุกคนโยงไปหาคำไหนบ้าง手套帽子眼镜好吗好的ให้ทุกคนทำให้สวยงามนะวงกลมแล้วก็โยงให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเรียนหน้าถัดไปในวันจันทร์โอเคไหมคะอย่าเพิ่งเอาหนังสือมาส่งเราชื่อนะเดี๋ยวเราชื่อจะสอนต่อบทที่10โอเคไหมโอเคงั้น今天你们下课了วันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะพูดว่ายังไงคะ谢谢老师老师再见。